ซื้อรถอย่างไรให้ไฟแนนซ์อนุมัติง่าย วันนี้เรามีคำตอบครับ อ่าครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของเกณฑ์การพิจารณาของไฟแนนซ์จะเน้นก็คืออาชีพแล้วก็รายได้เป็นหลักนะครับของลูกค้า อันดับแรกลูกค้าจะต้องรู้ก่อนนะครับ อย่างเช่นค่างวดรถ หนึ่งหมื่น บาท รายได้นะครับของลูกค้าควรจะอยู่ประมาณที่ สองหมื่น บาท ข้อที่สองนะครับสำหรับลูกค้าที่ยังกังวลนะครับ แล้วก็มีคำถามเข้ามาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรับเงินเดือนเป็นเงินสดซื้อได้ไหม ซื้อแล้วจะผ่านไหมทำไร่ทำนาเป็นเกษตรกร วันนี้นะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลใจนะครับสำหรับลูกค้าที่ รับเงินเดือนเป็นเงินสด ก็สามารถให้ บริษัทหรือว่าหน่วยงานที่เราทำงานด้วยนะครับ ให้เขาออกหนังสือรับรองเงินเดือนให้สอง ในส่วนของเกษตรกร อันนี้ก็ง่ายมากเลยนะครับ เราก็แนบในส่วนของสำเนาโฉนดนะครับ เพื่อยืนยันว่าลูกค้านะครับได้ทำอาชีพเกษตรกรจริงๆนะครับ แล้วก็สามนะครับสำหรับอาชีพค้าขายรับจ้างทั่วไป อันนี้ก็ออกรถได้ง่ายเหมือนกัน เพียงแค่เราสามารถจะยืนยันได้ว่าสิ่งที่เราทำนั้น มีการทำจริงๆ อย่างเช่นขายของตามตลาดนัด แล้วก็มีตลาดนัดเราก็สามารถจะตรวจสอบได้ ง่ายมากเลยนะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวล สำหรับข้อที่สามง่ายมากเลย ซื้อรถแล้วจะผ่านไหม อันนี้ก็คือถ้าหากว่านะครับเจอกับเซลล์นะครับ อย่างเช่นเซลล์เบียร์หรือว่าทีมงานเซลล์นะครับ ก็เราจะสอบสอบถามลูกค้าก่อนว่าในส่วนของลูกค้าทำอาชีพอะไรนะครับ แล้วก็แนวโน้มนะครับในการเซ็นสัญญาจะเป็นอย่างไร เราสามารถจะแจ้งได้เบื้องต้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับในส่วนของเครดิตบูโรของลูกค้าเอง ตัวนี้นะครับถ้าหากว่าเราเตรียมเอกสารครบหมดแล้ว แต่ว่าในส่วนของเครดิตบูโรของลูกค้านะครับไม่ผ่านการพิจารณาสินเชื่ออันนี้ก็ไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคำแนะนำดีๆนะครับจากโตโยต้าอำนาจเจริญสำหรับช่วงนี้นะครับลูกค้าที่อยากได้รถใหม่นะครับก็ง่ายมากนะครับ ช่วงนี้เรามีแคมเปญพิเศษจากเดือนตุลาไปจนถึงเดือนธันวานะครับ อันดับแรกนะครับซื้อรถ Revo Yaris นะครับในช่วงนี้ก็คือขับฟรีนะครับ เก้าสิบ วันพูดง่ายๆก็ซื้อรถตอนนี้จ่ายอีกทีปีหน้า สองนะครับสำหรับ Revo Z Edition รับรถใช้เงินเพียง สามพันแปดร้อย บาท และก็ส่งงวดเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับ ตัวนี้ในส่วนของตัวแคป ในส่วนของ Yaris นะครับก็ใช้เงินรับรถ สามพันแปดร้อย บาทเช่นกันนะครับ แล้วก็จ่ายงวดสบายๆเพียง หกพันเก้าร้อย บาท สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากปรึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเงื่อนไขไฟแนนซ์แคมเปญหรือว่ารุ่นรถ ก็สอบถามเข้ามาได้ผ่าน Facebook Fanpage โตโยต้าอำนาจเจริญนะครับ หรือว่าจะเข้าไปนะครับค้นหานะครับเซลล์แต่ละท่านที่ท่านชื่นชอบนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเซลล์เบียร์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้ามีอะไรดีๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เซลล์เบียร์นะครับต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ